ดูแล้วก็ อบอุ่นใจนะครับมีกำลังใจที่จะทำไร่ทำนา
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
มากเลย
ท่านใดที่อยู่ข้างนะครับ วันนี้จะมีสะเก็ดข่าวแล้วก็ข่าวนอกลู่ด้วยนะครับ ขอขออย่าให้ห่างๆนิดหนึ่งครับผม
ห่างๆเนาะ นะครับโอ้ยอยากอยู่ใกล้เนาะ <laughs> อยากอยู่ใกล้ดีใจเนาะก็ดีใจแห้งครับเนี่ย ดีใจแห้งเนาะพ่อเมือง นะครับ สร้างกับมาเหยียบนานะครับพญากับมาเหยียบเมืองเนี่ยโอ้ดีใจครับ นะครับเนาะ โอ้นี่ มีท่านผู้ว่ามีท่านรองผู้ว่าด้วยนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่โอ้ท่านนายกสมานสุธรรมาภิวัฒน์ยิ้มนะครับเนี่ยดีใจนะครับที่มาร่วมพิธี ท่าน รอง อาตียกยกสักหน่อยครับยกยกสักหน่อยนะครับอย่าจะเอาขึ้นสูงเลยนะครับเด้อเมื่อกี้เข่าหัวเนาะ <laughs> หาลงเทียเออเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยจะได้ภาพเคลื่อนไหวนะครับถ่ายวิดีโอ เนาะมีภาพเคลื่อนไหวด้วยเนาะเอ่อภาพเคลื่อนไหว เออโอ้ผู้ว่าเอาแท้ไหม ท่านคือที่เคยเห็นน้าอยู่ตรงไหนผมทรงนะครับทรงคืออยู่จังหวะได้ พวกน่ะสั้นก็เปลี่ยนเนาะเอา เอา เอาท่านผู้ว่า เอาเปลี่ยนเอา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 นั่นไว้ทั้งใต้ครับผม <laughs> เอาบ่มีแห้งแล้วพอดีท่านกำนันนะ เดี๋ยวท่านผู้ว่ายังไม่ ยังไม่ได้ครับเอาเอาไม้ไว้ทั้งใต้ครับผมเอาเปลี่ยนเปลี่ยนไม้ไว้ เสียบเสียบเอ้ยนี่แหละครับเนี่ยเล็งไม้ขันหลาวครับเล็งไม้ขันหลาวซ่าๆนะครับเด้อวิดีโอกำลังจะออกสะเก็ดข่าว เอาท่านผู้ว่าหนึ่งสอง สามเว้ยเกือบฮอดเกือบฮอดพระท่านนายกบัดเนี่ย อ่านายกก็ตีเข้าเป็นเพื่อนนะครับท่านนายกเนี่ย ปี ปัง สวย อ่าสวยครับเนี่ย นี่ ท่านร้องกลเม็ดเนี่ยลองสปปชยสองนะครับเนี่ยออกไกลเด้อพระท่านว่าสอดปุดเลยเนี่ยท่านหนึ่งสองสามเอ้ยตายตายตายเอา เอาละว่าสันว่าอ้าวคุณนายกันไรเอาล้อมือเอาไหมครับเนี่ย สงที่คืออยู่ หนึ่งสองสามเงี้ย ใจให้เอามือจับสัตว์สะบอท่านว่า เอาเออเดี๋ยวครับสร้างท่านนายอำเภอเพียเฮ้ยเด็กที่หนึ่งนายอำเภอที่ได้เป็นผู้ว่าอยู่เราอ่ะ <laughs> เราสัตว์ไก่ เออ นี่ท่านอ่อนอาภานะครับเนี่ยนี่ตัวจริงเอ้ยโอ้ไปแท้ๆเนี่ยเนี่ยอ่าเป็นไหนเป็นไหนท่านเอาท่านสจกันซัดถึงได้เป็นสจอีกแค่วะ <laughs> นี่นี่เราจะได้เป็นสจอีกอยู่แล้วว่า เอา เอาแต่ขวัญใจพี่น้องเราท่านผอโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมครับเดี๋ยวตัวจริงเสียงจริงว่าท่านว่าเอาผมกับลูกสาวให้สาวน้าเนาะว่าท่านว่าเอาผู้ว่าที่ร้องเบิ่งอีกก้อนท่านว่าแก้โตแก้โตท่าน อ๋อ ระวังเด้อท่านระวังจะมาใกล้ข่อยได้ข่อยฟาดหน้าผากได้ เอา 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 ทำให้หน่อยครับจับให้หน่อย เออเอาเอาเอ้ยท่านผอ อดีตผอดนทองทางบ้านรหัสเอาข้าวไว้หันละซะนะเท่าแล้วข่อยท่านผอดมศิลป์เป็นจังไหน เอา สู่ผู้ว่าได้ปะเนาะบ่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ โอ้นับยาวเลยครับนับสิบเลยนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าและ เอาขออีกหนึ่งให้ได้เสียบเลยโอ้จะได้ออกข่าวแทงเขา ท่าน นายกกวนหรือช้าเรารับประกันการันตีครับเนี่ยที่ออกสะเก็ดข่าว ไทยพอทัน นะครับออกข่าวนอกลู่ท่าน เอาสามเอาตีสกอนแม่พท่านว่าเอาหลุดท่านเอาทำไมครับท่านผู้ว่าครับ ปืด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 เนี่ยมารอแรกค่อยหรือเออเห็นว่าค่อย เอาเสียบรถท่านผู้ว่าเนาะเนี่ยท่านว่าเออ ไปเป็นเจ้าเป็นนายเขาก็ เฮ็ดเข้าเป็นคือกันเด้ท่านว่า อายุเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะครับเนี่ยโอ้ยเอา ต่อไปก็เรียนเชิญ
ก็ อาจจะต้องฝึกฝึกเยอะหน่อยนะฮะนะฮะถึงจะ เอ่อให้เหมือนกับพี่น้องที่เป็นพี่น้องเกษตรกรสมัยก่อนที่ใช้เอ่อการใช้ไม้ เอ่อตีข้าวจริงๆนะฮะ
เหนื่อยไหมครับ
ก็ก็ไม่เหนื่อยนะฮะอาจจะว่าเพิ่งเพิ่งยังตี เอ่อได้ไม่กี่กรัมนะฮะถ้าตีเยอะๆเนี่ยตี เอาเป็นแบบว่าตีเป็นอาชีพเนี่ยคงจะเหนื่อยอยู่นะฮะ
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่จัด